ศักยภาพที่คุณคิดว่าคุณมีอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ณขนาดนี้ แท้จริงแล้วค่ะ เป็นศักยภาพที่เกิดจากความคิดที่คุณสร้างขึ้น แต่ศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวคุณ ศักยภาพนั้นจะเกิดขึ้นได้ เมื่อคุณเจอว่าความฝันเป้าหมายสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตจริงๆคืออะไร แล้วเมื่อนั้นแหละค่ะ จะสร้างทำให้คุณลุกขึ้นมา เป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตของคุณเอง เป็นผู้สร้างชีวิตของคุณเอง โดยที่คุณจะมีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจ แล้วมันจะเกิดสภาวะจิตภายในของคุณที่สร้างทำให้คุณเป็นในสิ่งนั้นได้เร็วขึ้น ความสำเร็จที่คุณต้องการจะให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ บางคนทำไมความสำเร็จเกิดเร็วเกิดช้าที่แตกต่างกัน เกิดจากการเป็นจากข้างในค่ะ แต่ความเป็นจากข้างใน จะเกิดขึ้นได้ เมื่อคุณค้นพบว่าคุณปรารถนาและคุณต้องการจะสร้างสิ่งใดให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ